น่าเอ็นดูมาก จะเป็นยังไงเมื่อคุณแม่ชมพู่อารยาไม่อยู่บ้านฝากน้องเกลให้พี่ๆช่วยเลี้ยง เป็นครอบครัวขวัญใจแฟนคลับทั้งประเทศในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับครอบครัวของคุณแม่ชมพู่อารยากับคุณพ่อน็อตวิศรุตแน่นอนว่าทั้งคู่นั้นมีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วสามคนนั่นก็คือน้องสายฟ้าน้องพายุและก็น้องแอบิเกลที่ตอนนี้คุณแม่ชมนั้นไม่อยู่ ไปปารีสแฟชั่นวีคที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งก็ทำให้ต้องห่างจากลูกๆก็ฝากพี่ชายทั้งสองคนนั้นช่วยดูแลน้องสาว และล่าสุดในวันนี้แม่ชมนั้นก็ได้โพสต์ภาพลูกๆกำลังเล่นกันน้องเกลก็มีพี่สายฟ้าและพี่พายุคอยดูแลเป็นอย่างดีไม่ร้องสักแอะหลังจากโพสต์นี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นต่างก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ น่ารักยกกำลังสามไปเลยน้องเกลเหมือนคุณพ่อมาก พี่พายุเนี่ยสายสปอยน้องสุดๆสามพี่น้องน่ารักเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ